สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรา3คนนะคะ จะมารีวิวห้องสมุดสวนสุนันทา เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้จะเป็นทางขึ้นนะคะ ทางขึ้นสวยมากค่ะทุกคนคือแบบมีไฟทั้งสองข้างนะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าของห้องสมุดนะคะ จะต้องแตะบัตรก่อนเข้าด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็จะมีเวลาบอกนะคะ ว่าเปิดกี่โมงปิดกี่โมงค่ะ อันนี้จะเป็นโซนนั่งอ่านหนังสือนะคะ จะมีทั้งนั่งคนเดียวนั่งกับเพื่อนนะคะ ไว้ทำงานกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีหลายโซนเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่2นะคะกำลังเดินขึ้นไปนะคะ ห้องสมุดเรามีทั้งหมด2ชั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ว่าชั้น2เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง จะมีโซนที่นั่งอ่านหนังสือเหมือนกันนะคะ หลายโต๊ะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆใครที่มากับกลุ่มเยอะๆนี่คือต้องมาเหมือนกัน แล้วก็จะมีหนังสือที่พวกแบบว่ามีความรู้นะคะ คือใครที่แบบมาหาความรู้หรือว่า หาทำการบ้านส่งนะคะ คือมาที่นี่ได้เลยนะคะ มีหนังสือหลายประเภทมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะยกสูงนะคะ เก้าอี้ก็จะสูงขึ้นมาเนาะก็จะเป็น feel ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีห้องคอมนะคะ ที่มีคอมหลายโต๊ะมากค่ะเพื่อนๆคือใครที่มาทำงานนะคะ ก็สามารถเลือกโต๊ะได้เลย คือใครจะมาเล่นเกมหรือฟังเพลงผ่อนคลายในยามที่แบบว่าพักกลางวันพักเที่ยงอะไรเงี้ยนะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะทุกคนมีครบหมดแน่นอน อันนี้จะเป็นห้องเรียนนะคะ แต่เป็นแบบรูปแบบใหม่นะคะ จะมีโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆ แล้วก็ที่นั่งก็จะนั่งสบายมากๆค่ะทุกคน แอร์เย็นฉ่ำแน่นอน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวห้องสมุดค่ะ ใครอยากให้รีวิวอะไรมาอีกติดตามชมได้เลยค่ะ วันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน